สาริกาคนมีคู่พกได้ไหม เจโรส คือเจโรสอันนี้เป็นคำถามหรือว่าเราจะขิงคนอื่นว่าคือเรามีแฟนแล้วแล้วพกได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยหรอ หรือว่ายังไงเธอถามหรือว่าเธอจะขิงคนอื่นว่าเธอมีแฟนแล้วอย่างเงี้ย เอาคำถาม ถ้าคำถามก็คือ มีแฟนก็บูชาได้ไม่มีแฟนก็บูชาได้ สาริกาบูชาได้ทุกคน โอ้เธอวันนี้ฉันลืมฉันมีลิป เธอลิปมาแล้วนะ คราวที่แล้วใครจองแอดมินส่งให้หมดทุกคนแล้วนะ ขอตะกร้าลิปหน่อยเร็ว เธอฉันมีลิปมาแล้วนะ ลิป ฉันเพิ่งนึกออก ปิดทองคำแท้นะจ๊ะปิดทองคำแท้นะจ๊ะหนูกลัวว่ามีแฟนอยู่กลัวเจ้าชู้ เธอจะกลัวตัวเองเจ้าชู้เหรอเธอเป็นคนยังไงล่ะเธอควบคุมตัวเองไม่ได้หรอ เอานี่เธออันนี้ลิปมัน เธออันนี้ลิปมันมี วิงวัมมีทองคำ เธอต้องโดนอันนี้เธอต้องโดน อ่ะเดี๋ยวทาให้ดู แต่อันที่ทาให้ดูจะเป็นอันที่ เอาทองออกแล้วเพราะว่า ขยี้เวลาเราได้ไปเราขยี้ทองได้เลยนะคะขยี้ให้ลงไปในลิปได้เลยนะคะแล้วก็ทาได้เลย นี่เป็นลิปมันไม่มีสีนะคะเดี๋ยวทาที่แขนที่มือให้ดู ไม่มีสีแต่ว่าจะมีแบบนิดเดียวอะค่ะมีสีแบบ ชมพูแบบบางๆมากๆเลยค่ะเนี่ยมองไม่เห็น ชมพูแบบบางนิดเดียวอะค่ะให้ปากแบบละเลื่อละเลื่อค่ะ มีคาถาให้ด้วยนะลิปน่ะ อันนี้คาถาแนบไปให้พร้อมลิป350 บาทเอง เธอลิปอันนี้ต้องเอา เห็นไหม ลิปโดนมาแล้วแค่พกกระปังมากจริงๆอันนี้หน้าม้าใช่ไหมคะ <laughs> นาเรนนี้หน้าม้า ไหนมีใครเป็นหน้าม้าอีกเร็วมารีวิวเร็ว สั่งเรียบร้อยจี้สาริกาไม่มาไม่มาแซวเล่นอาจารย์แซวเล่น